สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนเนาะจ้ะ ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะจ้ะ แฟนคลับ FC ของสาวอุบลคนเดชอุดมเนาะจ้ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาสิเฮ็ดปุ๋ย เฮ็ดปุ๋ยเปลือกไข่ ส่วนผสมก็สิมีผงชูรสแล้วก็กาแฟดำเนาะจ้ะ ยี่ห้อใดก็ได้ กาแฟดำยี่ห้อใดก็ได้ ผงชูรสยี่ห้อใดก็ได้เด้อจ้ะ นี่ก็ตำ เอาไข่ใส่ครกเนาะจ้ะ เอาเปลือกไข่ใส่ครกแล้วก็ตำ ตำมาได้ประมาณหนึ่งแล้วลืมเปิดกล้องเนาะจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยจ้ะ สาวอุบลลืมเปิดกล้อง <coughs> เฮ็ดผู้เดียวเนาะจ้ะ ตำให้มันแหลกๆ เนาะจ้ะ บัดนี้เฮาก็เอาอันนั้นมาคนใส่กัน ผงชูรสกับกาแฟเนาะ เป็นปุ๋ยชั้นดีคือกันเด้อจ้ะ อันไล่แมลง ป้องกันแมลงนำเนาะ กาแฟดำเนาะ ผงกาแฟ เฮ็ดไว้ <coughs> หา <coughs> โอ้ย ขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง เข้าดังแฮงเด้อ <coughs> ประทานอภัยจ้ะ แหลกแล้วเนาะจ้ะ แหลกแล้วเราก็มาเทใส่นี่เลยเนาะจ้ะ นี่เราก็มาใส่ผงชูรสเนาะจ้ะ เรากะเอาเด้อ 2 ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะพี่น้อง ไข่ก็ 10 กว่าหน่วยนี่แหละ 10 หน่วยก็ได้ กาแฟเราก็กะเอาเนาะจ้ะ ทั้งกิน ทั้งกิน ทั้งใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้เนาะจ้ะพี่น้อง กินกาแฟ กาแฟดำนี่ก็กินลดความอ้วน ลดน้ำหนัก ล้างไขมันได้เด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ซ้ำยังมีประโยชน์ให้ เป็นยาไล่แมลงเนาะ คน คนใส่กันเนาะจ้ะ <coughs> โอ้ย <coughs> นี่จ้ะบักพริกเฮา เฮาก็มาใส่เลยเนาะ ปุ๋ย นี่จ้ะ เร่งดอกเด้อจ้ะ บักพริกมันสิ <coughs> กำลังสิเป็นดอกเนาะจ้ะ เฮาก็มาเร่งดอก ใส่เดือนละสองเทื่อเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ มันกำลังเป็นดอกเนาะ จ้ะ พริกเฮากำลังเป็นดอกนะจ๊ะ โรยรอบๆ นะ กาแฟดำก็สิซอยไล่แมลงนำเด้อจ้ะ กาแฟดำมันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายคนนำเด้อจ้ะครับ ไขมัน ถ้ามาใส่กับพืชผักเฮาก็คือไล่แมลงเนาะจ้ะ เป็นปุ๋ย เปลือกไข่ก็จุลินทรีย์ ปุ๋ยชั้นดีเลยเนาะจ้ะเนาะ สารอาหารครบถ้วนอยู่ในนี้ น้ำปุ๋ย ใส่ต้นไม้เพิ่นก็งามเนาะจ้ะ เฮ็ดใส่เทื่อหนึ่งล่ะจ้ะ แต่ปลูกใหม่ๆ พุ้นจ้ะ นี่จ้ะ พอดีเฮาก็พรวนดินไว้แล้วเนาะจ้ะ บัดนี้เราก็มารดน้ำกันเลยเนาะจ้ะ จ้ะ ดอกพริก พริกโจลองประเทศจีนนี่ดอกงามๆ จ้ะ งามแฮงพี่น้อง นี่จ้ะ งามจ้ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่ก็ได้สูตรมานำเพิ่นคือกันนั่น เฮ็ดให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนมื้อนี้ กะ <coughs> งามอยู่จ้ะ ผักสวนครัวของเฮาเนาะจ้ะ จ้ะ เฮาก็เฮ็ดใส่ให้มันต่อเนื่องเนาะจ้ะพี่น้อง มันจั่งบ่หลังเนาะจ้ะ มันจั่งสิได้กิน กินเร็ว เกิดดอกออกผลเร็วเนาะจ้ะเนาะ ให้มันต่อเนื่องเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชม ก็ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ คลิปปุ๋ยเปลือกไข่บำรุงพริก บำรุงดอกเนาะจ้ะเนาะ ปุ๋ยเปลือกไข่ ตำเปลือกไข่แหะ ใส่กับกาแฟ ไข่ผงชูรส มันก็เป็นปุ๋ยเนาะจ้ะ เดี๋ยวหามีสูตรใดอีกสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ